คนกับเขา
เผาปลาพี่น้องสองโต กินข้าวเที่ยงนี่แหละ
เอาโฟมมา
ขึ้นมาแล้วพี่น้องมารอลุ้นนำกันว่าจะได้จักโตจ้า
หนักปลาแห้งมาหับแน่
<laughs> มาอีกแล้วจ้า มีกุ้งพร้อมพู้น
เออ ปรุงหยังจังมาฟอลโล่แท้ พูด หนีบแหขาดบ่ล่ะจะแม่นบ่อยากได้ แหสิขาด เออ เอา อ่ะ
เฮ้ย
เออพูด ขาดบ่ได้แหเนี่ยบ่อยากได้เพราะเม็ด
สามตัวจ้ะกุ้ง อือ
พอแล้วเนาะ
ว่าละตัวสี่
ขาดแล้ว
สี่โมงแล้ว
กระดึบกระดึบโอ้ หาได้ใส่ ตลาดก็ยัง หาของมันยากล่ะ สิ จิ้มก็ได้ น้ำจิ้ม เปรี้ยวๆลาบ
ปลาขะแยง
หนึ่ง บ้านเฮียนี่ก็หลายนี่ หน่อย
นี่แหละจ้าบาทเบิ่งหันได้ปลาขะแยงสามตัว
เมสซี่
บรรยากาศพี่น้องฝนก็สิตกเพราะฝนฟ้าแหลมาแล้ว ฝนหย่อยแล้ว เผาปลาพี่น้องสองโต กินข้าวเที่ยงนี่แหละ
เอาโฟมมา
พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้าปลาเผาตัวใหญ่ๆผัก
ยามออกไปอีกแน่นั่นก็ดี
คุยหลายๆกองข้าวพู้น
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้า เอาจาน
โอ้ยสมอยากมากินอยู่ดอกถ้าแม่นเหี่ยวบ่ได้พอโตก็สิคัก
มันแต่ขี้เหนียว
ส่วน
ในตอนฉัน ใช่ไหมครับ
ทีนี้ส่วน ตอนอยู่เนี่ยหั่นผักมีอันหนึ่งมึง
พี่เดี๋ยวให้แจ่ว
ยอด
อ่ะคุย
แล้ว ปูปลา ถ้า YouTube หมดแล้ว หวานนัวขนาดต้น
ทำครับ เงาอันนี้มันห
เอาหันมาพี่แม่
หมด วะ เบื่อหน่ายฮะ ว่าผ่าน
โอ้ย แซ่บ
ต้องอันนี้แน่หน่อย
นะ
แมงวันก็จนอยากนำ
อืม
ยั่วๆค่ะ
น้ำลายบ่ทันไหล
ปาดอายแล้วคือคำใหญ่เถอะพุ่น
อืมเอาไปมึงบ่มึงซื้อบ่
ว้ายเข้าท่า